เคยรู้หรือไม่ ทำไมดวงตก ชีวิตตกต่ำ เพราะไม่ทำตามนี้นี่เอง หนึ่ง ถือศีลห้าตลอดชีวิต สอง ถวายสังฆทานให้มากๆ ที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าดวงกำลังตก มีเคราะห์ ภายในสามวัน ต้องไม่ต่ำกว่าเจ็ดวัด ถ้าได้เก้าวัดจะยิ่งดี ถ้าได้มากกว่านั้นจะดีเลิศ สาม ปล่อยนก ปล่อยปลา ปล่อยเต่า ปล่อยหอยขม หอยโข่ง โคกระบือ และสัตว์อื่นๆที่กำลังจะถูกฆ่าโดยด่วน สี่ ทำบุญใส่บาตรทุกวัน อย่างน้อยวันละหนึ่งรูป ได้มากยิ่งดี ห้า สงเคราะห์คนชราที่เร่ร่อน ขาดคนอุปถัมภ์เลี้ยงดู เด็กกำพร้า เด็กพิการ ผู้ด้อยโอกาสอย่างสม่ำเสมอ หก ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ปู่ย่าตายาย และผู้มีพระคุณ ให้ท่านได้ชื่นใจ ทุกวิถีทางเท่าที่สามารถจะทำได้ เพราะพรของท่านจะให้ผลมาก เจ็ด สวดมนต์ ท่องชินบัญชร พาหุง กรณียเมตสูตร ยอดพระกันให้ได้ แปด ให้ทานขอทาน คนยากจน คนตกยาก โดยเต็มอกเต็มใจ และเมตตาสงสารอย่างแท้จริง ฝึกเป็นผู้ให้จนติดเป็นนิสัย เก้า มีความจริงใจ บริสุทธิ์ใจ กับทุกๆคน ให้อภัยผู้อื่นเสมอ มองหาแต่ความผิด ความบกพร่องของตนเอง และพยายามแก้ไขจนสำเร็จ ข้อนี้สำคัญที่สุด เพราะคนเลวคนชั่วจะมองหาแต่ความเลวของผู้อื่น สิบ สวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นเสมอ เป็นประจำ อานิสงส์ที่เห็นได้ชัด คือจะมีความอุดมสมบูรณ์ในเครื่องบริโภค สิบเอ็ด ไม่นินทาว่าร้าย อิจฉาริษยาผู้อื่น เมื่อเขาผิดพลาดหรือได้ดีกว่าตน มองแต่ความผิดพลาดบกพร่องตนเอง และพยายามแก้ไข การกล่าวโทษว่าร้ายผู้อื่น ถึงแม้จะจริงก็ตาม เราจะได้ผลตามมา ถูกตำหนิติเตียน หรือถูกกล่าวร้ายหนักยิ่งกว่าเขาหลายเท่า สิบสอง ไม่ถือสา โกรธเคืองผู้ใด หรือผูกอาฆาตพยาบาทจองเวรใคร พอผู้ที่ทำให้เราโกรธ ไม่พอใจ เป็นการทำบาป ทำผิด หรือโง่อยู่แล้ว ที่ทำเช่นนั้น ถ้าเราโกรธตอบ แสดงว่าเราเลวเช่นเดียวกับเขา และยิ่งเลวกว่าเขาสองเท่า พอรู้แล้วยังทำอีก ให้แผ่เมตตาหรือวางเฉย สิบสาม พยายามทำใจให้รัก เมตตา สงสาร ทั้งคนและสัตว์ เพราะเขาเกิดมาเป็นทุกข์เช่นเดียวกับเรา คือทุกข์เพราะการเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความพลัดพรากจากของรัก ความไม่สมหวังในทุกๆสิ่ง ได้มาแล้วก็ย่อมเสียไป เพราะความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง อยู่กับความชั่วขณะหนึ่ง แล้วแปรเปลี่ยนไปในที่สุด เช่นนี้ทุกๆสรรพสิ่ง แค่เพียงคุณปฏิบัติตามข้อที่กล่าวมานี้ คุณก็สามารถที่จะพลิกดวงชะตาที่กำลังตกต่ำอยู่ให้ดีขึ้นได้ครับ เราคงเคยได้ยินคุณพ่อคุณแม่สอนมาตั้งแต่เด็กว่าให้สวดมนต์ก่อนนอน ซึ่งการสวดมนต์ก่อนนอนก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับตัวเราเอง เพราะทำให้เราได้สมาธิ ทำให้จิตใจปลอดโปร่งก่อนนอน ทำให้หลับสนิทไม่ฝันร้าย และเชื่อกันว่า หากเราได้แผ่เมตตา ก็จะช่วยส่งผลบุญไปถึงเจ้ากรรมนายเวรอีกด้วย วันนี้ผมได้รวบรวมเอาบทสวดมนต์ก่อนนอนมาฝากท่านผู้ฟังกันครับ บทสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย กราบพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ หรือที่เรียกกันว่ากราบสามครั้ง อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ บทสวดมนต์แผ่เมตตาแก่ตนเอง กราบสามครั้ง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุกโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคทั้งปวง อนีโคโหมิ ปราศจากจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทสวดมนต์แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนิโคโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทสวดมนต์ บทแผ่ส่วนกุศล อิทังเม มาตาปิตุนัง โหตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่บิดามารดาของข้าพเจ้า ขอให้บิดามารดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเม ญาตินังโหนตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเม คุรูปัชฌายา จริยานัง โหตุ สุขิตาโหนตุ คุรูปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่ครู อุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้อุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทัง สัพพเทวตานัง โหตุ สุขิตาโหตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทัง สัพพเปตานัง โหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทัง สัพพเวรีนัง โหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทัง สัพพสัตตานัง โหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้สำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ บทสวดมนต์ก่อนนอนที่ถูกต้อง ของการอธิษฐานอโหสิกรรมต่อกัน กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันกิจจกัมมัง อสันกิจจกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวตุเม กรรมใดๆที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด โดยตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี จงยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า แม้กรรมใดที่ใครทำแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าอโหสิกรรมให้ ยกถวายเป็นอภัยทาน ให้เขาเหล่านั้นมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า จะได้ไม่มีเวรไม่มีกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งบุญนี้ ขอให้ข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ปรารถนาสิ่งใด อันเป็นไปโดยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จด้วยเทอญ นิพพานะปัตโยโหตุ เมื่อคุณสวดมนต์ก่อนนอนที่ถูกต้องแล้ว ภาวนาบทสวดมนต์ แล้วจากนั้นให้นั่งสมาธิ แล้วค่อยนอนจะดีที่สุด ไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไร หากทำให้ติดเป็นนิสัย เป็นกิจวัตร ชีวิตคุณก็จะสดใสขึ้น ไม่ฟุ้งซ่าน และรู้สึกมองโลกในแง่ดีมากขึ้นอีกด้วย